อ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาในลุคที่ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนิดหน่อย
หนาวเย็นเพราะมันเซ็กซี่
ใช่
โอเคคะวันนี้เราได้มาเดินแบบ
จริงๆเป็นสิ่งที่ผมอยากทำทุกปีครับว่าจริงบอกพี่อยากจะเจอต่อว่าเออถ้ามีแบบชวนได้เลยครับยินดีมากแบบชอบมากก็ดีใจมากครับที่ปีสองพันยี่สิบห้าก็ได้ไปเดินอีกหนึ่งครั้งครับผม
แล้วชุดวันนี้เป็นยังไงคะลุคของเรา
วันนี้ครับเดินให้กับน้องๆนิสิตนะครับจากจุฬาลงกรณ์ครับผมนอกว่าชุดนี้เป็นชุดจากแรงบันดาลใจจากอ่าเรือกอแลครับจากยะลาครับก็เป็นชุดที่เรียกว่าใช้ ความเป็นไทยและการประยุกต์ใช้ให้มัน ส่งต่อส่งต่อ ชาวโลกได้ดีมากครับชุดนี้เท่มาก
ก็แอบดูแบบเซ็กซี่โชว์
เห็นไหม ไทยไม่เชยนี่คำนี้เลย
เออ
ชุดไทยไม่เชยไหมครับความเป็นไทยเนี่ยไม่ทำให้คุณเชยครับก็เท่ได้เหมือนกันแล้วก็เซ็กซี่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้เรามาคนเดียวไงตอนแรกก็มาพี่พีทไง
ใช่ ที่จริงก็เกือบไปเหมือนกันเราก็เราก็เพิ่งผ่าน เอ็น ทู เอ็น ซี กันไปก็ ก็คิดว่าโทรมาเมื่อวานเลยโทรมาเก้าโมงรับปั๊บพอพี่เรื่องด่วนว่ะ เลยที่เป็นที่เป็นไข้หวัดใหญ่แบบกันเอ เขาก็อ๋อไม่เป็นไรใจเย็นๆเขาพี่พอตรวจได้นะอ๋อผมยังไม่มีอาการไม่เป็นไรผมตรวจแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับ
แล้วพอเราเห็นชุดที่เราต้องใส่เดินแล้วมันแบบ ยังไงได้ถ่ายส่งไปให้เขาดูบ้างไหม
จริงๆเราเลือกกันมาก่อนแล้วยิงชุดเนี้ยผมผมให้ผมมีสองชุดเนาะผมก็พี่พีเลือกก่อนเลยก็ยิงพี่พีเลือกไปแล้วชุดหนึ่งบอกโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาชุดนี้ให้ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิงเขาให้พี่เลือกก่อนว่าโอเควันนี้เขาไม่มาก็เสียใจนิดหน่อยเคยเลือกมีคนอยู่ข้างๆก็ไม่มี
ได้กำลังใจมาหรือยัง
ได้แล้วครับเขาบอกว่าเขาคุยแล้วหลังมาสายสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะให้ฟอร์ดฝากงานวันนี้หน่อย
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับทุกคน บี ไอ เอส ยู นะครับสองพันสิบห้านะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับสนับสนุนนะครับผลงานของน้องนักศึกษานะครับก็ฝากทุกคนด้วยครับมีทุกปีฟังทุกปีแน่นอนครับ
เอออ่ะมาผลงานส่วนตัวของเราบ้างค่ะช่วงนี้เราแบบกำลังซุ่มแอบทำอะไรกันอยู่บ้าง
ช่วงนี้ก็ซุ่มหลายอย่างครับถ้าใหญ่สุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของซีรีส์เรื่องใหม่ครับเรื่องที่สาม ยังยังยังพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่า ทางผู้จัดเขาอยากรอประกาศแบบ grand opening ทีเดียวเดี๋ยวคิดว่าน่าจะกลางเดือนนี่เขาเริ่มประกาศ line up แล้วว่าใครไปงานกับเขาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากบอกว่า เป็นเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็ พลิกบทบาท
ว้าวไหม
จากที่พี่พีครับผมเป็นคนเรื่องที่ผ่านมาสองเรื่องผมเป็นคนที่ตามพี่พีเรื่องนี้เขาจะตามผมบ้าง
เฮ้ย
อ่ามีความพลิกบทบาทมีความ พูดได้ไหม
เราจะได้เล่นตัวละ
ฮะ
เราจะได้เล่นตัว
อันนี้ คำว่าเล่นตัวน้อยเกินไปเรียกว่า สะบัดเหวี่ยง ผลักใสเลยใช้คำนี้ผลักใสเขาเลย จริงๆ
เราต้องให้เขาตามแบบ จะจีบเราเหรอ
ใช้คำว่านี่ต้องใช้เรื่องนี้ อะไรนะที่ติดเกาะติดเกาะชื่ออะไรนะเรื่องติดเกาะ ชื่ออะไร
ต้องรักมหาสมุทร
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หนังไทยละครไทยอ่ะ
โอ้วะ
เอ่อ
พอสว่างสว่างไม่ใช่
เรื่องที่มัน
จำเลยแล้วเหรอ
เออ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 นี่เลยนี่เลยนี่เลย
เอาวะ
คำนี้เลยจำเลยรักเลย ต้องดูครับ
หนักกว่านั้นอีกหนักนะขอแบบแนวนั้นเลยเหรอ
ก็มีความมันด้วยความเป็นเป็นอ่าเป็นนิยายจีนครับนิยายจีนที่เอามาทำมันก็เป็นนิยายจีนที่จริงๆก็เป็นนิยายจีนที่นักเขียนก็ดังมากๆครับแล้วก็แต่จริงเป็นนิยายที่เก่ามากประมาณปีสองพันต้นๆเลยเอามาปรับประยุกต์ใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย
ถ้าประกาศออกมาแบบแฟนๆว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอนครับจริงๆแอบ spoil ไปบ้างแล้วแหละแฟนๆกลุ่มเล็กๆแอบมี spoil ไปบ้างเขาก็รู้แล้วเรื่องอะไรแต่ว่าเรายังประกาศไม่ได้เพราะต้องรอทางผู้จัดเขาประกาศเองจริงๆครับ
นอกจากซีรีส์แล้วเราก็กำลังแบบเตรียมวันเกิดอยู่ด้วยเป็นไงคะวันเกิดปีนี้
ช่วงนี้โอ้โหช่วงนี้ก็คือสุดครับก็ปีแล้วพูดว่าอยากจัดให้ดีที่สุดเพื่อตัวปีสุดท้ายแต่ปีนี้ก็ไม่ใช่ปีสุดท้ายอีกแล้วก็อยากจัดให้มันดีขึ้นครับดีขึ้นกว่าทุกปีแล้วก็พวกโชว์โชว์โหโชว์อะไรที่เราทำไปปีแล้วหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆที่ทำไปแล้วก็อยากให้มันดีขึ้นในปีนี้ด้วยซึ่งปีนี้ก็เลยจริงเริ่มซ้อม เริ่มซ้อมพวกผูกเชือกมาตั้งแต่เดือนที่แล้วและสองเดือนแล้วครับก็จริง ประมาณพฤศจิกายนนี้ยี่สิบเก้า สามสิบครับเดี๋ยวยี่สิบสี่นี้น่าจะกดบัตรแล้วก็ฝากทุกคนด้วยเลยครับ
แล้วแฟนๆจะกดทันได้ยังไงแบบ
กดทานมีตั้งพันใบเลย
นี่ขนาด
ถ้าเจอ
พันใบอาจจะไม่พอหรือเปล่าพอ
สาธุ
ก็เธอเตรียมโชว์ใหญ่ขนาดนี้พันใบน่าจะไม่พอ
ใช่ก็เหมือนเหมือนทุกคนบอกนะจริงเดือนเดือนนี้ด้วยความเป็นเป็นเดือนที่เป็นวันหยุดของวันวันชาติจีนด้วยแฟนๆชาวจีนบางคนก็บอกว่าเดือนนี้คงไม่ได้เจอนะอะไรอย่างเงี้ยเจอมันเกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเดี๋ยวจะจัดจัดโชว์ดีๆให้เลยครับ
มีอะไรที่แบบว่าแฟนๆต้องรอดูบ้างต้องแบบต้องกดบัตรไปดูให้ได้
ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมีแขกรับเชิญ
อ๋อ
แล้วแขกรับเชิญคนนี้เรียกว่าเป็นตำนานแห่งภาคใต้ อ่ะงงตำ
ทำนาย
อะไรมาวีเหรอ อ่ะ spoil ได้ดีเป็นตำนานแห่งภาคใต้ก็ตอนแรกเลือก guest ด้วยความปีนี้ออกเป็นคือลูกทุ่งติดแกรมนิดนึงครับก็อยากได้อยากได้แขกรับเชิญที่เป็นรุ่นใหญ่หน่อยครับแล้วก็เป็นแบบ
อ๋อ
เป็นตำนานหน่อยเราก็คิดว่าเราเป็นอะไรดีแล้วด้วยความเราเป็นเด็กที่โตที่ใต้มาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเด็กๆโชว์หนึ่งโชว์ที่เราไปดูเด็กๆศิลปินท่านแรกคือใครก็เลยโอเคเป็นท่านดีกว่าก็เลยเชิญมาทีนี้
ปกติถ้าพี่พีทไปอันนี้ไม่ได้เรียกแขกรับเชิญเนาะ
อันนี้เรียกคนพิเศษ
อ๋อ
อ่า
โอเคพี่เข้าใจผิดเองโอเคโอเค
ครับผมไม่จริงต้นต้นเดือนเขาก็มีงานแฟนมีตของเขาด้วยใช่ครับก็เลยแบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะมาในฐานะคนพิเศษแล้วกัน
อ๋อ อันนี้บอกเขาหรือยังที่การ
บอกแล้วบอกแล้วเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ก็ถ่ายสายที่จันทร์อังคารพุธยาวไปเลยแล้วก็ด้วยความที่ไม่อยากรบกวนคิวเขาด้วยครับเพราะเขาก็ต้องซ้อมงานของเขาเนาะจริงผมก็ต้องซ้อมงานผมแล้วก็คิวซีรีส์ก็มีแล้วก็คิวงานที่ไปต่างประเทศก็ยังมีอยู่ครับมันก็เลยแน่นมากๆครับ แทบไม่เหลือคิวแล้วใช่
อ่ะอวยพรแฟนๆหน่อยสิแบบที่รอกดบัตรเราอวยพรให้แฟนกดได้หน่อย
โอ้ขอให้ทุกคนนะครับกดบัตรได้เน็ตดีเน็ตไม่ล่มนะครับขอให้การกดบัตรครั้งนี้ทุกคนนะครับได้บัตรอย่างใจหวังครั้งนี้มีบัตรให้ทั้งหมดผมพูดเลยละกันมีบัตรให้ทั้งหมดสี่ราคานะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แปดพันเก้าร้อย บาทครับ เอ้ยแปด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเลยครับ แปดพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาทและ live stream หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับกดได้ที่อีเวนต์ป๊อปนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับ
นอกจากนี้อ่ะฝากสุดท้ายเลยฝากผลงานที่แบบแฟนๆรอติดตามฝากตามได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
อ่า ก็ตอนนี้นะครับทุกคนฝากติดตามหลักๆก่อนเลยทางแพลตฟอร์มก็ได้ FortFTS นะครับ F O R T F T S นะครับหรือทางค่ายผมก็ได้นะครับมีว่า Official นะครับหรือทาง Kickstar ก็ได้อีกนิดนึงเดี๋ยวพอเริ่มประกาศชื่อซีรีส์เนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มของซีรีส์ประกาศมาเป็นเขา Official ซีรีส์นะครับก็ติดตามได้ครับทุกคนอุ้ยจริงเหลืออีกอย่างซึ่งปีนี้มีโทบี้ออปชั่นใหม่นะครับทุกคนก็มาติดตามนะครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะ